สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้หน่อยนะครับเอาแล้วนะมีข่าวของมูคิเอเล่ออกมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลุกคืบตามจีบมูคิเอเล่แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเนื้อหอมจริงๆสำหรับนาดีมูคิเอเล่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอแรกโดยหวังว่าจะจัดการคว้าตัวนอดีมูคิเอเล่ครับมาครองได้สำเร็จนะครับ เลกิฟครับสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยรายงานช่วงดึกของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนะบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอแรกไปให้ไลป์ซิกครับรวมไปถึงนักเตะพิจารณาเพื่อเปิดไฟเขียวปล่อยตัวแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีออกมานะฮะหลังจากนักเตะเนี่ยมีข่าวโยงกับทีมดังๆอังกฤษเนี่ยในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ โดยสื่อฝรั่งเศสครับเผยว่าราฟรังนิกครับตอนนี้เนี่ยที่ขึ้นไปรับหน้าที่ที่ปรึกษาของสโมสรให้ความสนใจแบ็คชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างมากซึ่งนอกจากผลงานที่ดีเนี่ยนักเตะยังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยสำหรับมูคิเอเล่นะครับ ทางด้านไลป์ซิกครับยังคงหวังเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะเพราะของเดิมกำลังจะหมดลงในกลางปีหน้านี้กระนั้นครับทางนักเตะไม่มีท่าทีตอบรับและถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ยเลกิฟมองว่ามีแนวโน้มสูงครับที่สโมสรดังของเยอรมนีเนี่ยอาจจำใจต้องขายมูคิเอเล่ออกมาในราคา สิบห้า อ่า สิบห้า ล้านยูโรนะครับ อ่าอย่างไรก็ตามครับผีแดงเนี่ยต้องเจองานหนักครับเพราะรายงานทิ้งท้ายว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยพร้อมกลับไปเจรจาหลังจากอกหักช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ โอ้โหมูคิเอเล่ตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงมากครับกับแอร์เบไลป์ซิกนะครับเล่นดีมากครับถ้าปล่อยก็ต้องปล่อยในราคา สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรนะครับประมาณนั้นครับของดีราคาถูกแน่ๆผมมองคนนี้นะครับมูคิเอเล่ครับโอ้โหเป็นที่มองของหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยตอนนี้ครับเนื้อหอมจริงๆไม่ว่าจะเป็นสเปนครับหรือว่า จะเป็นอังกฤษนะครับตอนนี้มองเขาเยอะมากครับสำหรับนาดีมูคิเอเล่นะครับโอ้โหลองดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับมูคิเอเล่นะฮะจะไปอนาคตของเขานะฮะ